สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราก็ฝึกกันมาเป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นตอนที่ 3 เราก็จะฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกกันไปเรื่อยๆเลยจะถึง 400 ประโยคที่ครูจัดเตรียมไว้ให้ งั้นเราไปฟังข้อต่อไปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นข้อ 219 คุณชอบหนังประเภทไหน What kind of movies do you like? What kind of movies do you like? ฉันชอบหนังแอคชั่น I like action movies. I like action movies. ต่อไป 221 คุณชอบกีฬาชนิดไหน What kind of sport do you like? What kind of sport do you like? ฉันชอบกีฬาฟุตบอล I like football. I like football. ต่อไป 223 คุณชอบรถยนต์ชนิดไหน What kind of car do you like? What kind of car do you like? ฉันชอบ Honda. I like Honda. นักเรียนก็เปลี่ยน Honda เป็นยี่ห้อที่นักเรียนชอบนะครับ อย่างเช่นรถเบนซ์ก็ I like Mercedes-Benz หรือ I like Ford. I like Chevrolet. I like Chevrolet นะฮะฝรั่งเรียก Chevrolet แต่คนไทยเรียก Chevrolet นะฮะเพราะตัวทีก็เปรียบเสมือนตอเต่ากะลันเขาไม่ออกเสียงนะฮะ เป็นเชฟโรเลนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นยี่ห้อที่นักเรียนชอบได้เลยนะครับ ต่อไป 225 คุณชอบดื่มเบียร์ชนิดไหน What kind of beer do you like to drink? What kind of beer do you like to drink? ฉันชอบดื่มเบียร์สิงห์ I like to drink Singha beer. I like to drink Singha beer. แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นที่นักเรียนชอบนะครับ I like to drink Leo beer. I like to drink Heineken beer. I like to drink Chang beer. I like to drink Tiger beer. ก็เปลี่ยนไปที่เราชอบนะครับ ต่อไป 227 คุณชอบเหล้าชนิดไหน ชอบดื่มเหล้าชนิดไหนนะครับ What kind of whiskey do you like? What kind of whiskey do you like? ฉันชอบวอดก้า I like vodka. I like vodka. หรือจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นมาใส่ได้เลยครับ อย่างเช่น I like Jack Daniels. I like Jack Daniels. I like แสงโสม I like แม่โขง แล้วแต่ยี่ห้อไหนนั่นเลยก็ใส่ยี่ห้อนั้นลงไปได้เลยครับ ว่าชอบยี่ห้อไหนครับ ต่อไป 229 คุณมีรองเท้าชนิดไหน What kind of shoes do you have? What kind of shoes do you have? ฉันมี Nike และ Converse นะครับ I have Nikes and Converse. I have Nikes and Converse. หรือจะเปลี่ยนเป็น Nike หรือ Converse เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ที่นักเรียนมีนะครับ ต่อไป 231 คุณอยากรับเครื่องดื่มสักอย่างไหม Would you like a drink? Would you like a drink? ใช่ ฉันอยากรับ Yes, I would. Yes, I would นะครับแต่นี้ก็ถาม would มานะครับ เราก็ตอบ would ไปนะครับ Yes, I would นะครับ ต่อไปน้ำส้มคั้น1แก้วครับ หรือน้ำส้มคั้น1แก้วค่ะ พูดว่า A glass of orange juice, please. A glass of orange juice, please. นะครับ หรือถ้าเอาน้ำเปล่าก็ A glass of water, please. A glass of water, please. หรือเอานมก็ A glass of milk, please. A glass of milk, please. ก็ใส่ลงไปนะครับ ถ้ากาแฟล่ะ ก็เปลี่ยน a glass เป็น a cup นะครับ A cup of coffee, please. น้ำชาก็ a cup of tea, please นะครับ ต่อไป 233 สมมติว่าน้ำส้มที่เราดื่มแก้วเมื่อกี้มันหมดแล้ว เราอยากขออีกนะครับ ฉันขอน้ำส้มคั้นอีกสักหนึ่งแก้วได้ไหม ถามว่า Can I have another glass of orange juice please? Can I have another glass of orange juice please? ได้เลยนะครับ คุณเอาได้เลย คุณสั่งได้เลย Yes you can. Yes you can เห็นไหมครับเขาถาม can มาแล้วก็ตอบ can ไปครับ ถ้า no ถ้าตอบ no แล้วครับ ไม่ได้ก็ no you cannot you สั่งไม่ได้ no you cannot นะครับ ต่อไป 235 คุณอยากรับเค้กสักหนึ่งชิ้นไหมเสนอให้เขานะครับ ถามเขาสิ คุณอยากรับเค้กสักหนึ่งชิ้นไหม Would you like a piece of cake? Would you like a piece of cake? ตอบใช่ ฉันอยากรับ Yes I would. Yes I would เห็นไหมครับ จับจุดได้แล้วนะครับ ถาม would มาตอบ would ไปนะครับ Yes I would. ถ้า no ก็ no I wouldn't นะฮะ No I wouldn't นะครับ ต่อไปคำถามต่อเนื่องนะครับ สมมติว่าเรากินเค้กเสร็จหมดแล้วเมื่อกี้ชิ้นหนึ่งเราอยากขอเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ฉันขอเค้กเพิ่มอีกสักหนึ่งชิ้นได้ไหม ถามว่า Can I have another piece of cake? Can I have another piece of cake? ได้เลย Yes you can. Yes you can เห็นไหมครับ ถาม can มาตอบ can ไป ถ้า no you cannot. No you cannot นะครับ อาจจะหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ ต่อไป 239 คุณอยากทำอะไรตอนนี้ What would you like to do now? What would you like to do now? ฉันอยากเรียนภาษาอังกฤษ I would like to learn English. I would like to learn English.
ต่อไปก็ 241 นะครับ อาจจะขอไลน์เขานะครับ อยากมีไลน์เขาอยากเป็นเพื่อนเขาใช่ไหมครับไลน์นี่ก็ฝรั่งคนไทยเรียกไลน์ใช่ไหมฝรั่งเรียกเป็น LINE LINE นะครับพูด LINE ให้ติดกันนะครับจะขอไลน์ ID เขาใช่ไหม LINE นะครับพูดให้ติดกันครับ LINE ID นะครับ LINE ID ของคุณน่ะคืออะไรถามว่า What is your Line ID? What is your Line ID? ฉันเพิ่มคุณเป็นเพื่อนได้นะ So I can add you. So I can add you. ถามอีกครั้งครับ What is your Line ID? So I can add you. What is your Line ID? So I can add you. Line ID ของฉันคือจุดจุด My Line ID is จุดจุด My Line เอาใหม่ครับ My Line ID is จุดจุดก็บอกเข้าไปนะครับ อย่าลืมพูด Line ให้ติดกันนะครับ My Line ID is My Line ID is ต่อไป 243 คำถามต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ เราอาจจะถามแบบอีกแบบหนึ่งก็ได้ คุณมีบัญชีไลน์ไหมบัญชีก็เรียก account นะครับ account นะครับ ถามว่า Do you have a Line account? Do you have a Line account? ใช่ ฉันมีบัญชีไลน์ตอบว่า Yes, I have a Line account. Yes, I have a Line account. ต่อไป 245 คุณใช้ Facebook ไหม Do you use Facebook? Do you use Facebook? ใช่ ฉันใช้ Facebook ตอบว่า Yes, I use Facebook. Yes, I use Facebook. ต่อไป 247 นะครับ คำถามก็ยาวขึ้นนะครับ เราเอา Account เข้ามาใส่ Account ว่าบัญชีนะครับ คุณมีบัญชี Facebook ไหม Do you have a Facebook account? Do you have a Facebook account? ใช่ ฉันมี Facebook account ตอบว่า Yes, I have a Facebook account. Yes, I have a Facebook account.
ต่อไป 249 คุณใช้ Instagram ไหม Do you use Instagram? Do you use Instagram? แล้วก็เปลี่ยน Instagram เป็น Do you use Facebook? Do you use Twitter? Do you use WhatsApp? Do you use WeChat? นะครับ ถ้าใช้ตอบว่า Yes, I use Instagram. Yes, I use Instagram นะครับ เราก็ฟังจากคำถามว่าเขาถามเกี่ยวกับโปรแกรมอะไรที่เราใช้นะครับ ว่าคุณใช้โปรแกรมนี้ไหมนะครับ ใช้โปรแกรมนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช้ก็ Yes, I use Instagram นะครับ